มาต่อที่ชั้น2นะครับก็เป็นพวกเก็บสีบันไดเป็นรอยนะครับ เนื่องจากมีการทำงานแล้วไม่ได้ protection ก็เป็นรอยสีผนังจะด่างนะครับ สีผนังจะด่าง มาต่อที่ห้องน้ำนี้ก่อนเลย ชั้น2ไอ้ตัวนี้ไม่ติด ตัวนี้ไม่ติดนะครับ ตัวน้ำร้อนตัวนี้ไม่ติดนะฮะ ก็เป็น defect ซึ่งทำน้ำร้อนไม่ทำงานนะครับเพราะเนี่ยเครื่องทำน้ำร้อนปกติโยกมาจะต้องติดนะครับก็จะมีพื้นร่อนนะครับ พื้นร่อนแล้วก็กระเบื้องผนังร่อนนะครับหลายแผ่นนะครับกระเบื้องผนังห้องนี้ร่อนหลายแผ่น แล้วก็ อ่างอาบน้ำ ไอ้พวกนี้ก็เป็นเรื่องความสะอาดรูเฟรนะครับจะมีเศษปูนทำให้มันระบายช้าก็หมดนะครับ
สุขภัณฑ์เป็นสนิมเป็นรอย
สุขภัณฑ์เป็นสนิมชักโครกเนี้ยระบายโอเค นะครับ สุขภัณฑ์กระจกเป็นรอยนะเปลี่ยนกระจกใหม่นะครับวงกบบานประตูนี้ทุกวงทุกบานนะครับห้องนี้ เปลี่ยนพื้นบวม พื้นบวมหมดแล้วครับเนื่องจากโดนน้ำนะครับเนี่ยจะมีคราบน้ำอยู่ตรงนี้ คราบน้ำรั่วน้ำซึมน้ำรั่วน้ำซึมสังเกตดูง่ายๆพอน้ำมาปุ๊บเนี่ยจะเห็นเป็นอย่างนี้
มีคราบ
มันลงมาอย่างนี้มันทำให้พื้นเนี่ยไปหมดเลยนะครับ บานนี้แค่เป็นความสะอาดเฟรม
บวมโดนน้ำ
โอ้เฟรม กระจกแตก
เฮ้ย
นะฮะ
ไม่เห็นเลย
นี่ฮะกระจกแตกนะฮะ กระจกแตก
ไม่เห็น
เปลี่ยนกระจกแตกนะครับบานนี้
แตกเยอะ แตกเยอะเลย
โอเค เดี๋ยวไปดูอีกห้อง อีกห้องหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของพื้นต้องเปลี่ยนพื้นเหมือนกันจะเห็นเป็นคราบน้ำนะฮะคราบน้ำมา น้ำรั่วน้ำซึมตามเฟรมเนี่ยอยู่ลองซูมดูนี่
ทำพื้นชื้นเชื้อรา
ประตูหน้าห้องชั้นบน มันห่างแล้วมันก็ไม่เสมอวงกบปิดแล้วไม่เสมอวงกบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกชั้นหนึ่งขึ้นมาชั้น15ประตูบานหน้าห้องบาน15นะครับผม เป็นห้องเดิม51/70ครับผม
เลขเดิม
แล้วก็จะมีตรงนี้ไฟกระพริบในตู้เห็นไหมครับเปลี่ยนไฟนะครับผมเบื้องต้นคร่าวๆประมาณนี้ครับส่วนเรื่องระบบไฟฟ้าก็เทสละไม่มีอะไรพวกปลั๊กพวกอะไรนะครับก็จะมีแค่เรื่องไฟกระพริบหลอดไฟแค่นี้นะครับ เรื่องน้ำก็จะมีพวกถ้าเกิดเป็นประเด็นเรื่องน้ำก็จะเป็นพวกน้ำระบายช้านะครับ ระบายช้าตามรู floor drain อะไรเงี้ยครับผม เนื่องจากมีเศษปูนเข้าไปอุดตันอันนี้ก็ถือเป็น major นะครับ ก็เบื้องต้นคร่าวๆประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะต้องมีรายงานเป็นข้อๆให้นะครับ แล้วก็ส่งเมลให้ทั้งลูกค้าและโครงการนะครับ วันนี้สวัสดีครับ ขอบคุณครับ